น้อยคนนะครับจะรู้ว่าหลังจากที่เราผ่าหัวบอนสีไปแล้วนะครับ เกิดมาก็จริงนะครับ งอกมาในที่เพาะก็จริงนะครับ แต่น้อยคนจะรู้ว่าบำรุงยังไงให้แข็งแรงพร้อมที่จะลงดินได้เร็วนะครับผมก็นะครับมีคำตอบให้ในคลิปนี้นะครับ ก่อนจะเข้าไปรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมก็นะครับผมสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับผมที่รักในบอนสีนะครับ วันนี้นะครับก็เปิดคลิปมากับบอนสีสวยๆนะครับ ม่านนางพิมพ์เอยชมพูอันดามันเอยหลังจากที่ผมได้ออกมาเตือนหลายๆคนนะครับ ที่วิธีกำจัด ยุงในโรงเรือนไปนะครับ แล้วเกิดความเสียหายกลับไปนะครับ ผมก็ได้ลองยาตัวเองไปแล้วเนาะ ก็พร้อมวิธีบำรุงแก้ไขใบเน่าแบบเนี้ยให้กลับมา มีใบสวยเหมือนเดิมนะครับ ในรอบหน้านะครับทำยังไงนะครับ วันนี้นะครับก็มีสูตรบำรุงง่าย ๆนะครับ พร้อมที่จะมาอัปเดตแล้วก็แนะนำเพื่อนๆทุกคนให้ทำตามได้เลยนะครับ ผมดีมากๆเลยนะครับ ผมก็ก่อนจะไปบำรุงนะครับ พาไปดูอะไรจำได้ไหมนี่ถาดเพาะนะครับ ที่ผ่าหัวบอนสี อันนี้รู้สึกจะเป็นนางใหม่นะครับ ก็เมื่อวานได้มีการแยกให้ FC ไปแล้วนะครับ1ท่านนะครับผมวันนี้นะครับจะสังเกตได้ว่าหลายๆคนนะครับจะไม่รู้เลยนะครับ หลังจากที่เขางอกแบบนี้แล้วเนี่ย เราจะนำไปลงดินเลยไม่ได้นะครับ ผมต้องบำรุงก่อนนะครับบำรุงทิ้งไว้ให้เขามีใบสัก2ใบก่อนนะครับ ถึงจะนำลงดินได้ การบำรุงของผมก็จะใช้น้ำซาวข้าวแบบนี้นะครับนี่ แล้วก็ตามด้วย M100 นะครับ ผสมกับอะไรเดี๋ยวผสมกัน2อันนี้นะครับผมแล้วก็นำมาฉีดพ่นนะครับผมวิธีทำก็ง่ายๆนะครับผมก็เอาบีกเกอร์ตัวเล็กๆเนี่ยครับป๊อกกี้นะครับนี่ ใส่น้ำซาวข้าวแบบเข้มข้นนี่ลงไปนะครับ จากนั้นนะครับผมก็จะผสมด้วย M150 นะครับผมเพราะว่าน้ำซาวข้าวกับ M150 เขามีวิตามินและแร่ธาตุครบมาก เร่งการเจริญเติบโตได้ดี และก็ทำให้บอนสีที่ผ่าหัวเนี่ยออกมาใหม่เนี่ยที่เขางอกมาเนี่ยเขาเจริญเติบโตได้ดี แล้วก็แข็งแรงอีกต่างหากนะครับผมโตเร็วด้วยนะครับผมนี่ผสมลงไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ปิดฝานะครับ ปิดบีกเกอร์นะครับ ถึงจะนำไปใช้งานได้นะครับผมวิธีการใช้ก็ไม่ยากนะครับผม ก็ผมจะบอกเพื่อนๆเลย หลังจากที่ในเฮาส์นะครับ ถ้าเราไม่ได้เติมน้ำมาแล้วนะครับ ก็ให้ทำแบบนี้นะครับทำแบบผมได้เลยนะครับ ก่อนจะฉีดพ่นนะครับ ผมขอเคลียร์ดินกลบหัวบอนผ่าก่อนนะครับ รู้สึกว่าดินมันจะไหลลงข้างๆนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมเพื่อนๆ อันนี้จำไม่ได้ว่าต้นอะไรนะครับ บอนชนิดไหนนะครับเขางอกออกมาแล้ว ผมก็ต้องนำน้ำซาวข้าวที่ผสมเนี่ยนะครับ ฉีดพ่นไปแบบนี้นะครับนี่ฉีดไปเลยนะครับ รับรองว่าอนาคตนะครับ หัวบอนสีที่ผมผ่ามาเนี่ยนะครับ ดีแล้วก็โตเร็วนะครับ ลุ้นแล้วก็ติดตามกันเลยนะครับ ใครสนใจอยากได้นะครับ ผมยินดีให้เลยนะครับ ผมนี่ทักไปที่เพจ Indie Garden ได้เลยนะครับผมก็ฉีดพ่นแบบนี้เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวผมขอเกลี่ยขุยมะพร้าวก่อนนะครับ เพราะว่ามันรู้สึกว่าเรามันไหลเนาะแล้วหัวบอนผ่ามันโผล่นะครับนี่แล้วก็เกลี่ยกบให้ไปแบบนี้นะครับ เราก็ถึงจะเอาไปอบไว้ในโรงเรือนเหมือนเดิมนะครับ แบบนี้เลยนะครับทำแบบผมนะครับ รับรองว่าบอนสีที่ผ่าหัวมาเนี่ยหัวผ่านั่นเองนะครับ เขาจะเจริญเติบโตได้ดีแล้วก็แข็งแรงนะครับ มีใบที่สวยงามเหมือนต้นแม่เหมือนเดิมแน่ๆนะครับผมส่วนน้ำซาวข้าวที่เหลืออยู่ตอนนี้ผมก็เตรียมน้ำมา 5 ลิตรนะครับผมนี่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เติม M100 ลงไปนิดหน่อยนะครับผมเพื่ออะไรนะครับ จะผสมกับน้ำซาวข้าวและบำรุงต้นบอนสีต้นใหญ่นะครับ ที่ได้รับความเสียหายจากการทำผิดพลาดแล้วก็ออกมาเตือนของผมไปแล้วนะครับ ใบเน่าใบอะไรอย่างเงี้ยผมจะเร่งนะครับ ให้เขากลับมา มีใบเหมือนเดิม แล้วก็ใบสวยต้นแข็งแรงเหมือนเดิม ด้วยการเอาน้ำซาวข้าวผสมกับ M150 เนี่ยพวกวิตามินแร่ธาตุเนี่ย เอามารดราดแบบนี้เช้าเย็นก็ได้นะครับผมยิ่งช่วงฤดูร้อนเนี่ยใบจะเหลืองๆปลายไหม้เนี่ยแนะนำเลยใช้ดีมากๆนะครับผมเพื่อนๆตักมารดราดแบบนี้ทำประจำนะครับ ทุกวันด้วยยิ่งดีนะครับผมถ้าช่วงไหนนะครับ ใครไม่มีน้ำซาวข้าวเนี่ยก็ให้ใช้ปุ๋ยสูตรอื่นที่ผมมีในช่องอย่างฮอร์โมนไข่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ได้นะครับ แต่ว่าทางที่ดีนะครับ อยากให้ใช้น้ำซาวข้าวมากกว่านะครับนี่เรามาดูลูกชายชายชนผมเนี่ยก็ได้รับความเสียหายเหมือนกันนะครับผมก็ทำใจแล้วเนาะเดี๋ยวเราคงต้องให้เขาอะแตกหลอดใหม่ขึ้นมานะครับ แล้วก็ป้ายสีใบใหม่ขึ้นมาแบบเดิมนะครับ นี่เห็นไหมขนาดอันเนี้ยยังโดนไม่เยอะนะครับ นี่เห็นไหมขอบใบยังไหม้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวลุ้นให้เขาแตกหลอดใหม่นะครับ แล้วก็พร้อมลุ้นป้ายสีหรือเปล่านั่นเองนะครับผมก็ใช้น้ำซาวข้าวที่ผสมกับ M100 เหมือนเดิมนะครับ ในบีกเกอร์นะฉีดพ่นไปแบบนี้นะครับนี่ บำรุงไปเลยนะครับ อีกไม่นานนะครับผมเพื่อนๆรอติดตามได้เลยว่า ชายชนกระถางเนี้ยคงต้องแตกหน่อแน่ๆนะครับ เพราะว่าเลี้ยงมาตั้งแต่เขาเป็นเบบีตอนนี้เขาโตเป็นหนุ่มแล้วเขาเริ่มจะมีหัวแล้วล่ะดูทรงนะครับเขาน่าจะมีหัวเยอะแล้วก็รอให้เขาแตกหน่อนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะแยกหน่อให้เพื่อนๆ FC ที่สนใจอยากได้นะครับผมก็ลองดูนะครับ วิธีทำก็ไม่ยากนะครับ การฟื้นฟูการดูแลบอนสีทุกรูปแบบของผมนะครับ ยังทำยังไงนะครับ ให้บอนสีกลับมางามแตกหน่อแบบนี้นะครับ อย่างชมพูอันดามันเนี่ยที่เพิ่งซื้อมาไม่นานเนี่ย อันนี้คือหน่อใหม่นะที่ผมจับเนี่ย หน่อใหม่ไม่พอแตกหลอดอีกต่างหากนะครับผมก็นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ เพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับ ท้ายคลิปก็จะอัปเดตให้ดูเลยนะครับ นี่หลอดใหม่ก็ขึ้นมาหมดนะครับ นี่เห็นไหมนางไหมเนี่ยกระถางเนี่ยที่ทิ้งใบไปเยอะนะครับ ตอนนี้ก็มีหน่อนะ อันนี้คือหน่อนะต้นหน่อนะต้นเล็กๆเนี่ยยังไม่ได้แยกนะครับ ก็อันนี้หงสุวรรณก็แตกหลอดแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย